Get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black off his ass while I rap, not a step, throw a jab, give a crap. We're advanced, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a
What news do you bring? Power over death is my one desire.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องPaGaZard JP นะครับกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม และในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นวายร้ายประจำ channel เราอีกแล้วนะครับผม นั่นก็คือธานอสนั่นเองนะฮะ ในส่วนของวันนี้เราจับคู่ tag team มาทั้งหมด 4 คนเลยนะครับผม โอ้โหจะมาเวทปลายอีกทีมนึงนะครับผมโดนอีกทีมนึงต้อนรับอย่างดีเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็เกิดไฟย่อมๆอยู่นะครับผม จะเวทป่าอีกทีมได้หรือเปล่าเอ่ยฮัลโหลโอ้โหต่อยโดนสไปเดอร์แมนไปนะครับผมโอ้โหแม่งโดนฟอลคอนยิงโคตรแรง <laughs> ปะถอยกันดีกว่า my friend ฮัลโหล เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ของทีมเรากันดีกว่านะครับเลนบนก็จะเป็นน้องเพิร์ดเล่นนะครับผม Phatnapee นะฮะเล่น Ancient One นั่นเองนะครับผมคนนี้ก็เป็นศิษย์เอกของเมเดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าศิษย์เอกของเมเดเกมนี้จะแผงฤทธิ์ได้ขนาดไหนนะฮะ ส่วนป่านะครับผมก็จะเป็นเราเล่นเองนะครับธานอสโอ้โหแม่ง creep ตีโคตรแรงครับผมต้นเกม <laughs> เกือบแตก แล้วก็ส่วนเลนกลางนะครับผมจะเป็นสาวสวยนะครับก็เป็นน้องมอสนะครับผมหรือว่าเจ้าของช่องคอสมอสนั่นเองนะฮะ ส่วนเลนล่างก็จะเป็นน้องเตอร์นะครับผมหรือว่าเจ้าของช่องเตอร์แม็กคีเตอร์นะครับจับคู่มากับผู้โชคร้ายอีกหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือแองเจิลนั่นเองนะฮะทีมเราจับคู่มาทั้งหมด4คนนะครับผม <laughs> เอาละตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมเล่นธานอสป่านะครับ เอาละครับตอนนี้ก็น้องมอสเก็บอีคาริสอีกทีมหนึ่งไปได้ที่เลนล่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของเลนป่าดีกว่านะครับว่าป่าเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับผม เอาละฮะตอนนี้แองเจิลของทีมเราก็เก็บสตอมไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของป่าดีกว่านะครับหน้าที่ของป่านั้นนะคือการฟาร์ม creep แล้วก็การเอา object ต่างๆของใน map นี้นะครับผม Object ต่างๆใน map นี้นะครับก็ได้แก่เสือดำนะครับผมเซอร์เทอร์นะฮะแล้วก็เป็น buff แดงกับ buff ฟ้านะครับผมเอาละตอนนี้เราก็โดนแช่แข็งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเลนล่างแม่งโคตรเดือดเลยนะครับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวเราถอยดีกว่านะครับผม <laughs> เอาละตอนนี้ก็น้องมด warp กลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหเป็นไงศิษย์เอกของเมเดย์โดนฟอลคอนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคาป้อมเลยนะ <laughs> ก็หลักในการฟาร์มป่านะครับผมเราจะพยายามสังเกตใน minimap บ่อยๆนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยเลนไหนที่เสียเปรียบอีกทีมนึงนะครับผม เราก็จะไปทำการ gank ที่เลนนั้นเลยนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อย่างของผมเนี่ยผมฟาร์ม buff แดงกับ buff ฟ้าก่อนฮะส่วน creep ตัวเล็กๆเนี่ยบางทีผมก็ไม่ฟาร์มนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราเสียเปรียบเลนเนี่ย แต่ถ้าให้ดีก็ฟาร์มหมดเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็พอเราจบที่เลนไหนเนี่ยเราก็ไป gank ที่เลนนั้นนะฮะอย่างสมมุติเนี่ยตอนนี้ผมจบที่เลนบนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาช่วย gank ที่เลนบนอย่างนี้นะฮะ หลักในการฟาร์มป่าก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ โอ้แต่อีกทีมหนึ่งกด3เลยนะ <laughs> เห็นเป็นศิษย์เอกของเมเดย์หรือยังไงครับผม เอาละตอนนี้ก็น้องเพิร์ดล่ออีกทีมให้มาใกล้ๆพุ่มไม้ที่เราอยู่นะครับผม แต่รู้สึกว่าอีกทีมนึงเนี่ยเขารู้มากเหมือนกันนะฮะสตอม ไม่ยอมเข้ามานะ โอ้โห รอพุ่มอยู่ตั้งนานนะครับผมแต่อีกทีมนึงเนี่ยเขาหายไปหมด map เลยนะครับ ถ้าไม่รอ gank ที่เลนใดเลนหนึ่งเนี่ยก็ฟาร์มป่าอยู่นะครับผมเอาละตอนนี้อีกทีมนึงก็โผล่มาจาก map แล้วนะครับเราก็ทำการไปช่วยเพื่อนดีกว่านะเพราะว่าเราอยู่ที่เลนบนเมื่อกี้มันไม่ได้อะไรเลยนะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฟอลคอนจะกลัวเรานะครับผม <laughs> เอาละตอนนี้เรายังไม่เลเวล6เลยนะครับป่าเดี๋ยวเราฟาร์มป่าให้เลเวล6ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาช่วยเพื่อน gank อีกทีนึงนะ ก็ได้มีน้อง FC นะครับผมถามมานะครับพี่ครับมันตัวอะไรสามารถเข้าป่าได้นะครับผม ก็หลักๆเลยนะครับจะเป็นฮีโร่ที่สามารถมี skill gank ได้นะครับผมที่ไม่ใช่ฮีโร่ป่าธรรมชาตินะฮีโร่ป่าธรรมชาติคืออะไรก็ เวลาเรากดที่ฮีโร่ฟาร์มป่านะครับมันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยนั่นคือฮีโร่ ที่เป็นฟาร์มป่าแบบธรรมชาติเลยนะ แต่ในส่วนนี้ธานอสมันไม่ได้ฟาร์มป่าได้นะครับผมแต่เราสามารถเอามาฟาร์มป่าได้นะฮะเพราะว่าธานอสมี skill gank นั่นเองนะครับผมอ้าวตอนนี้เจอฮีโร่อีกทีมครับต่อยยกลอยหมัดไททันเรียบร้อยโอ้โหไอแมนโดนต่อยไปดอกนี้นะครับผมหลังหักเลยนะอ้าวอีกทีมหนึ่งก็มา3นะครับผมสไปเดอร์แมนกับอีคาริสก็มานะ โอ้โหน้องมอส stun สวยงามมากเลยนะครับแต่ว่าเอาไม่ได้นะเพราะว่าเขาอยู่ในป้อมนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเอาเสือดำกันดีกว่านะครับผมเสือดำนั้นน่ะเพิ่ม buff โจมตีให้กับทีมเราทั้งทีมนะครับ 25% นะครับอ้าวสไปเดอร์แมน my friend โอ้โหจะมาล่าเสือดำอย่างนี้ได้ไงต่อยไปไม่โดนนะครับผมโอ้โหแองเจิล ulti ไปหาสไปเดอร์แมนเลยนะ แต่อีกทีมนึงเนี่ยเขามาซ้อนเร็วเหมือนกันนะครับโอ้โหเอาละตอนนี้ก็แองเจิลโดนนักเตอร์ ulti คุมไปก่อนนะครับหนึ่งทีหมาฟาคอน my friend จะเอาปะล่ะโหลโอ้โหต่อยไปก่อน แม่งเอ้ยเลือดเหลือนิดเดียว flicker หนีไปได้นะครับผมมาโอ้โหแม่ง skill ตามก็ไม่มีนะครับผม <laughs> มาอีคารีก็ได้โอ้โหแม่ง งามไส้จริงๆมีแต่ตัวพิวๆทั้งนั้นเลยวะเนี่ยโหล เอาใครไม่ได้เลยนะครับผมแม้แต่คนเดียวโอ้โหนี่ไงแองเจิลเพื่อนเรา <laughs> เป็นศพนอนตายอยู่นี่นี่เองนะครับผม1ศพนะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับทีมเราฆ่าไปได้5ตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้5ตัวเหมือนกันนะครับผมโอ้โหสตอมหลังแอนไปเรียบร้อยโดนอิคาริสของน้องมอสเก็บไปได้นะครับผม ตอนนี้ฟอลคอนอีกทีมก็หนีไปได้นะครับผมโอ้โหแม่งเลยมีแต่ตัวพิวๆทั้งนั้นเลยนะฮะไป เราก็เป็นมังคีล่าสัตว์เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ที่สามารถเข้าป่ากันได้ดีกว่านะครับผมก็จะเป็น Ancient One ก็ได้นะครับหรือว่าทอก็ดีนะครับผมที่สามารถเอาเข้าป่าได้นะครับ เพราะว่าฮีโร่พวกนี้มันมี skill gank ที่ดีเหมือนกันนะครับผม จะเป็นฮีโร่ตัวอะไรก็ช่างนะฮะที่สามารถมี skill เข้าออกได้เร็วๆอย่างนี้นะครับมันสามารถเข้าป่าได้ทุกตัวเลยนะครับผมเพราะว่าหน้าที่หลักๆของป่านั้นน่ะ คือการช่วยเลนแต่ละเลนในการ gank ฆ่าฮีโร่อีกทีมหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับผมเกมแนว MOBA นะครับจะได้ยินคำว่าป่าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม <laughs> ก็สำหรับใครที่เป็น main ป่าเล่นป่าเก่งๆนะครับผมมันสามารถทำให้ทีมเนี่ยเพิ่มโอกาสชัยชนะนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าป่าเล่นไม่เป็นเนี่ยโอ้โห เลนนี่โคตรเหนื่อยเลยนะครับผมทั้งเลนล่างกับเลนกลางนะ <laughs> จะได้ยิน carry นะครับผมหรือว่า support เนี่ยหลายๆเกมเลยนะครับว่าบ่นโอ้โหป่าแม่งเมื่อไหร่จะโผล่มาสักทีวะฮัลโหล เอาละตอนนี้ก็สไปเดอร์แมนใหม่เฟ้นบัตรไททันไปก่อนหนึ่งทีครับผมไม่ตายโอ้โห เอาละเราก็ถอยกลับป้อมสิครับผมมาตอนนี้เราก็อยู่กับสุดยอด support นะครับผมน้องเตอร์นั่นเองนะฮะน้องเตอร์คนนี้ main support นะครับผมสามารถเอาตัวอะไรก็ได้นะครับมาสามารถเล่น sup ได้ทุกตัวเลยนะครับผมยกเว้นธานอสนะฮะ <laughs> เพราะว่าเคยบอกไว้นะครับผมธานอสเนี่ยอย่าหาทำเอามา sup นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแบกนะครับผม <laughs> เอาละตอนนี้ก็น้องเพิร์ดนะครับผมบอกว่าเมเดกำหมัดอยู่นะฮะ เอาละครับในส่วนของตอนนี้ก็ต่อยเสยลอยไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมโอ้โหอีคาริสเกือบแตกครับเราก็เกือบแตกเช่นเดียวกันนะครับผมดีนะฮะว่าน้องเตอร์ support ulti ให้เราเพิ่มเลือดนะครับผม เดี๋ยวเราหาเลือดก่อนอ้าวงามไส้เลือดไม่มี <laughs> มาเดี๋ยวเราอ้อมป่ากันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะแอบในพุ่มไม้แล้วก็หลอยอีกทีมนึงนะครับเอาละกระทืบเท้าหนึ่งทีครับผมมาต่อยยกลอยไปก่อนหนึ่งทีครับผมไอแมนก็โดนน้องเตอร์เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืออีคาริสมาเจ้าพระลาไมเฟนฮัลโหล สไลด์ไปต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โห เกือบแตก ดีนะครับว่าเราอยู่กับสุดยอด support นะครับผมฮิวแล้วฮิวอีกนะ <laughs> มาเลือดน้อยแต่ 100% ครับผมไม่ยอมกลับบ้านนะธานอสของเรา ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมถ้าใครอยากจะทราบนะครับว่าวิธี
Now I master time itself.
เล่นเลนบนเลนกลางหรือว่าเลนล่าง carry support เป็นยังไงนะสามารถเข้ามาดูในช่องของเราได้นะครับผม ผมทำไว้หมดแล้วนะว่าเลนแต่ละเลนนั้นนะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะผมทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะครับผมเอาละตอนนี้น้องมอสก็โดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหบัตรไททันไม่ตายแม่งเอ้ย นิดเดียวเองนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยเข้าป่านะครับมันก็เลยไม่มีโจมตีหนักมาช่วยนั่นเองนะครับ แต่ว่า skill ลงทัณฑ์ที่เราเอามา last creep ป่านั้นอ่ะมันสามารถกดใส่ฮีโร่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า damage เนี่ยมันไม่เท่ากับโจมตีหนักเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โห จะไปหลอยอีกทีมนึงสักหน่อยนะครับผมแม่หนีกันหมดเลยนะ <laughs> อีกทีมหนึ่งก็มีแต่ตัวบางๆนะครับผมก็หวานเจี๊ยบธานอสของเรานั่นเองนะเราจะออกสาย damage ล้วนเลยนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเราจะ boost level boost ตังให้ได้ไวที่สุดนะครับผมตอนนี้นะฮะแต่รู้สึกว่าเพื่อนเรานะครับผมจะไปบวกกันอยู่ที่เลนบนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาเอาเสือดำให้เพื่อนกันดีกว่านะครับตัวที่2นะฮะ เอาละครับในส่วนของตอนนี้เพื่อนเราก็บวกกันอยู่ที่ป่าอีกทีมนึงนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปช่วยไม่ได้นะ my friend ฮัลโหลเดี๋ยวเราเอาเสือให้แล้วกันนะครับ เอาละตอนนี้น้องเตอร์ก็โดนสไปเดอร์แมนอีกทีมนึงเก็บไปได้นะครับผมแต่ว่าน้องบอสก็เก็บ ไอซ์แมนของอีกทีมนึงคืนไปได้นะครับอ้าวแองเจิลก็โดนฟาคอนฆ่าอีกหนึ่งตัวนะครับผม เอาละ <laughs> ตอนนี้ก็แลกกันไปนะครับผม2-2นะโอ้โหแต่รู้สึกว่าอีกทีมนึง ไล่ล่าอีคาริสของน้องมอสนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนตีเลนล่างกันดีกว่านะครับผมในเมื่ออีกทีมนึงเนี่ยสนใจแต่เลนบนนะครับอ้าวอีคาริสของน้องมอสเก็บสไปเดอร์แมนไปได้นะครับผม <laughs> แต่ก็ตายด้วยฝีมือฟอลคอนนะครับโอ้โหอีคาริสแม่งมาไวจังวะฮัลโหล เมื่อกี้น้องเพิร์ดพิมพ์มานะครับมีคนว้าไปตายนะครับผม <laughs> น้องมอสบอกกูจะว้าไปช่วยฮัลโหล <laughs> เอาละเราก็มาเป็นเมาคีล่าสัตว์ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับผมทีมเราฆ่าไปได้18ตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้13ตัวนะครับผมสกอร์อยู่ที่ธานอสของเรานะครับฆ่า2ตาย0 assist 3นะครับแหม รู้สึกว่าธานอสของเราเกมนี้ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเพื่อนเท่าไหร่เลยนะครับผมเพราะว่าเรารีบ boost ฟาร์มเงินกับฟาร์มเลเวลให้ได้ไวที่สุดนะครับอ้าวในส่วนของตอนนี้ก็กระทืบเท้าไปก่อนหนึ่งทีครับผมมาเจอใครวะเนี่ยอีคาริสฮัลโหลหมัดไททันไปก่อนไม่ตายนะครับผมงามไส้จริงๆเลยนะอ้าวสไปเดอร์แมนแอบพุ่งไม่เนียนนะครับมาต่อยไปก่อนหนึ่งทีครับ <laughs> เอาละตอนนี้เราก็เล่น step เข้าป่านะครับผมมาสตอมไมเฟนเรียบร้อยครับผมแองเจิลก็เก็บสตอมไปได้เมื่อกี้นี้นะครับ เป็น double kill เก็บไอแมนไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โห รู้สึกว่า fight นี้เราไม่มีใครตายเลยสักคนนะครับแม่ ตอนนี้ศัตรูตายไปทั้งหมด3คนนะครับเดี๋ยวเราจะไปแยกดันให้เพื่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเราดัน2เลนเนี่ยโอกาสที่ป้อมจะแตก2ทางมันก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ยังไงป้อมบนก็น่าจะได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราดันเลนกลางให้เพื่อนดีกว่านะครับ โอ้โหเอาละตอนนี้อีกทีมหนึ่งก็ไปสนใจเพื่อนเราอยู่ที่เลนบนนะครับผม เอาละตอนนี้ก็อีคาริสอีกทีมหนึ่งเก็บน้องมอสไปได้นะครับโอ้โห แองเจิลก็ตีป้อมบนแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอ้าวทีมเราตายไป2ครับงามไส้จริงๆตอนนี้ <laughs> ได้ป้อมกลางเสร็จก็หนีสิครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาแย่ง buff อีกทีนึงดีกว่านะครับ เอาละตอนนี้ก็น้องเพิร์ดไปหาตีนมาให้เราอีกแล้วนะครับผมโอ้โห งามไส้จริงครับจะ1-5นะครับผมเข้าหนีงามไส้แล้วโอ้โหเก็บสตอมไม่ได้ก่อนหนึ่งตัวแม่งเอ้ยโดน stun สไปเดอร์แมนใหม่เฟนใจเย็นโอ้โหโดนยายโหนมาก่อนหนึ่งทีครับผมฟอลคอนใหม่เฟนจะไปไหนฮัลโหลเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหเอาละย้อนเวลากลับไปก่อนแล้วผมหนึ่งทีอ้าวงามไส้ไอแมนมา แตกสิครับอย่างนี้ <laughs> น้องเพิร์ททำไมไม่กลับบ้านฮัลโหล เอาละครับตอนนี้เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับเพื่อนเราหาตีนมาให้อีกแล้วนะครับที่เลนล่างนะครับปะ
I command infinite space.
น้องเพิร์ทตอนนี้เราก็เกิดพร้อมกันนะครับผมแต่ว่าน้องเพิร์ทใช้ ulti ไปก่อนนะฮะ my friend เรามาช่วยแล้ว กระทืบเท้าไปก่อนหนึ่งทีครับผมสไลด์ไปฮะ
Space is my tool.
Space Warp ใส่ฟอลคอนไปก่อนครับผมแล้วก็ย้อนเวลาถอยกลับมานะโอ้โหไม่โคตรเยอะเหลือเกินนะครับผมตอนนี้ก็แองเจิลโดนสไปเดอร์แมนเก็บไปได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับผมไป
Time is a weapon.
สไลด์ไปก่อนหนึ่งทีครับผม Space Warp แล้วก็หมัดไททันเรียบร้อยครับผมเก็บเป็น
No second chances.
double kill ของเราไปได้นะ <laughs> เอาละครับผมอีกทีมหนึ่งก็ถอยล่ากลับไปนะครับผมน้องเพิร์ดก็ตายไปอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าเข้าไปแทงให้ทีมนั่นเองนะครับผมมา อีกทีมหนึ่งแอบอยู่พุ่มไหนฮัลโหลมีไหมเอ่ยแม่งเอ้ยไม่มีอ้าว
I command time.
warp กลับบ้านไปแล้วนะครับผมสไปเดอร์แมนกับสตอมนะฮะแม่งไปไวจังอะฮัลโหล <laughs> เอาล่ะคลิปเราก็เข้าป้อมบนนะครับผมเมื่อกี้นี้นะฮะ แต่ในส่วนของตอนนี้นะครับผม กำลังรอเสือดำอยู่นะครับผมเสือดำตัวที่3นะฮะเดี๋ยวเราเก็บเสือดำเสร็จแล้วเราก็จะไปตีเซอร์เทอร์ต่ออีกหนึ่งตัวนะครับผม เพื่อเก็บมณีให้ครบทั้งหมด6เม็ดนะครับแล้วเราก็จะทำการดีดนิ้วนั่นเองฮะ
Feel the power!
แต่รู้สึกว่าอีคาริสอีกทีมนึงนะครับผมจะรู้มากเหมือนกันนะครับ <laughs> ปล่อย ulti มากะจะล้าเสือเรานะครับผมมาตอนนี้มีใครอยู่ฮัลโหลโอ้โห เดี๋ยวย้อนเวลากลับมาก่อนนะครับเพราะว่าอีกทีมนึงเยอะเหลือเกินนะฮะเอาละครับตอนนี้ก็น้องเพิร์ดครับผมตัวเปิดพระนครนะครับ
I bend space around me.
<laughs> เอาละ มาอ้าวสตอมจะไปไหนฮัลโหล my friend อ้าวอีคาริส Space Warp หนึ่งทีแล้วก็หมัดไททันเรียบร้อยครับผมอ้าวมีมณีด้วยสิฮัลโหล
This is your death.
อย่างนี้ก็เสร็จเราสิครับผมไม่ต้องไปหามณีให้ยุ่งยากครับ
I command time.
<laughs> เอาละ Space Warp ใส่สตอมไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหเป็นไงโคตรแรงฮะโดนอุกกาบาตตกใส่หัวแตก ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอีกทีมหนึ่งตายไปทั้งหมด2คนแล้วนะฮะ
Feel the power!
มาเดี๋ยวเรามาตีเซอร์เทอร์กันดีกว่านะครับเพื่อที่จะเอามณีเม็ดที่6นั่นเองนะฮะ อ้าวน้องมอสพิมพ์มานะครับผมรอกระเทยก่อนฮะ <laughs> มาน้องมอสรีบๆมาเร็วพี่รออยู่
เมื่อได้มณีครบหกมันจะง่ายเพียงข้าดีดนิ้ว ชีวิตส่วนเกินจะสิ้นสูญถือว่าข้า เมตตา ตาคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง
เอาละครับอีกทีมหนึ่งก็ตายไปทั้งหมด3คนนะครับผมปะ
My challengers all meet their doom.
พร้อมกับปล่อยเซอร์เทอร์ที่เลนกลางนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณว่าเราจะไปจบบ้านอีกทีมหนึ่งแล้วนะครับ ก็ในส่วนตัวนะครับผมธานอสเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ขี้โกงมากเลยนะครับ
Space is my tool. No second chances.
ก็ rank เพชรปริศนาขึ้นไปนะครับผมธานอสเนี่ยโอ้โหยากมากเลยนะครับที่จะหลุดแบนมาให้เราเล่นเนี่ย
I bend space around me.
งามไส้จริงๆ <laughs> เอาละอีกทีมหนึ่งก็ไม่น่าจะกันอยู่นะครับผมหมาฟอลคอนฮัลโหลจะไปไหน my friend เรียบร้อยเอาละฮะบ้านก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
What news do you bring?
MVP ก็คือธานอสของเรานั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่า 11 ตาย 1 แอสซิสต์อีก 6 นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผม หรือว่าใครอยากเห็นเราเล่นตัวอะไรหรือว่าทีมอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ